ในการลงโทษทางวินัยกับลูกจ้างที่กระทำผิดวินัยร้ายแรงเนี่ย ก็จะปรากฏอยู่ในมาตรา 119 อนุมาตราต่างๆหรือที่เรียกว่าวงเล็บต่างๆนะครับ ถ้าเกิดไม่เข้าข่ายที่อยู่ในอนุมาตราต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะไม่ใช่ความผิดวินัยร้ายแรงถ้ามีการเลิกจ้างก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยกันตามกฎหมายและถ้าเลิกจ้างไม่เป็นธรรมก็อาจจะต้องเสียค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมอีกส่วนหนึ่งนะครับ ตัวอย่างที่เราจะคุ้นๆกันอยู่แล้วก็คือ ละทิ้งหน้าที่3วันทำการขึ้นไปอย่างเงี้ย โดยไม่มีเหตุอันควรด้วยนะ เราก็จะลงโทษกับพนักงานได้ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ ไม่ค่อยได้เจอกันหรอกนานๆทีถึงจะได้เจอ และเอามาเป็นฐานในการอ้างที่จะ ดำเนินการทางวินัยโดยเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชยออกไปเลยก็คือ ตามวงเล็บ6ของมาตรา119ซึ่งมีหลักอยู่ว่า ถ้าลูกจ้าง ได้รับโทษตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก นายจ้างสามารถเลิกจ้างได้ แต่ก็มีข้อสังเกตอยู่หน่อยหนึ่งว่า กรณีนี้มันหมายถึงว่าลูกจ้างได้ทำความผิดทางอาญา ฐานใดฐานหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าความผิดนั้นกระทำต่อนายจ้างหรือกระทำต่อบุคคลภายนอกก็ตาม และจะต้องมีการดำเนินคดีอาญาแก่ลูกจ้างนั้นทางศาลแล้วนะ จนกระทั่งศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดเพื่อจำคุกลูกจ้างรายนั้น จะเป็นคำพิพากษาของศาลชั้นต้น หรือศาลชั้นใดก็ได้ครับ และลูกจ้างก็ได้รับโทษ จำคุกในขณะที่ เป็นลูกจ้างของนายจ้างด้วย งั้นก็แปลว่า ถ้าลูกจ้าง ได้รับโทษจำคุก ขณะนั้นลูกจ้างจะต้องเป็นลูกจ้าง ของนายจ้างด้วย นายจ้างจึงจะใช้สิทธิ์ในการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยตามมาตรา 119 วงเล็บ 6 นี้ได้ นะครับ แต่ถ้าการกระทำความผิดทางอาญาจนศาลพิพากษาจำคุกนั้นนะ กระทำก่อน ที่จะเป็นลูกจ้างของนายจ้างกระทำก่อนหน้า แต่พอมาเป็นลูกจ้างของนายจ้างปุ๊บแล้วเนี่ย ได้รับคำพิพากษาจากศาล ถึงที่สุดให้จำคุกแบบนี้ก็ได้ครับ ดังนั้นมันก็จะมีอยู่2ลักษณะเนาะ คือ ได้รับคำพิพากษา จากศาลถึงที่สุดให้จำคุก ตอนที่เป็นลูกจ้าง ของนายจ้างนี่แหละ และกระทำความผิดขณะที่เป็นลูกจ้างของนายจ้างนี่แหละ กับอีกลักษณะหนึ่งก็คือกระทำความผิดมาก่อนที่จะเป็นลูกจ้างของนายจ้างแต่มาได้รับคำพิพากษา ของศาลถึงที่สุดจำคุกตอนที่เป็นลูกจ้างของนายจ้างเนี่ย อันเนี้ย ก็อยู่ในข่ายที่ เราจะเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย ตามกฎหมายได้นะครับ แต่ก็มีข้อสังเกตเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งตรงที่ว่า โทษ ที่ลูกจ้าง ได้รับถึงจำคุกนั้นน่ะ จะต้องไม่ใช่โทษ ที่เป็นการกระทำความผิดโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษซึ่งทำให้นายจ้างได้รับความเสียหายด้วยนะ ถ้าการกระทำความผิดอันเนี้ยผมบอกไว้ก่อนหน้าแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นความผิดที่กระทำต่อนายจ้างหรือต่อบุคคลภายนอกก็ตามเอาต่อนายจ้างก่อนนะครับ การกระทำผิด ที่ลูกจ้างได้รับคำพิพากษาจำคุกถ้าเป็นความผิด เพราะกระทำโดยประมาทหรือลหุโทษ นายจ้างต้องได้รับความเสียหายด้วยนะ ถ้าพิสูจน์แล้วว่านายจ้างไม่ได้รับความเสียหายเนี่ย อันนี้จะต้องจ่ายค่าชดเชยนะ ดังนั้นถ้าถามว่าลูกจ้างทำผิดอาญาต่อนายจ้าง ในความผิดลหุโทษ หรือต่อบุคคลภายนอกก็ได้ในความผิดลหุโทษ หรือความผิดที่กระทำโดยประมาท แล้วศาลสั่งจำคุกมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก ถ้าจะเลิกจ้าง โดยไม่จ่ายค่าชดเชยมันต้องเป็นกรณีที่ ลูกจ้างทำผิด ในความผิดลหุโทษหรือกระทำโดยประมาทแล้วศาลสั่งจำคุกเนี่ย ลูกจ้างทำผิดแล้วนายจ้างได้รับความเสียหายนะ แต่ถ้าลูกจ้างทำผิด โดยประมาท หรือเป็นความผิดลหุโทษแล้วศาล สั่งจำคุก แล้วนายจ้างไม่ได้รับความเสียหาย อันนี้เลิกจ้างต้องจ่ายค่าชดเชยนะ มันเป็นกรณีรายละเอียดแบบนี้ นะครับ ก็ท่านสามารถไปดู ตามคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งมีปรากฏอยู่ในหลายเรื่องได้เลยนะครับ เช่น คำพิพากษาฎีกาที่ 2909/2524 เป็นเรื่องของข้อยกเว้นที่นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ที่บอกว่า ได้รับโทษตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกนั้น มันต้องแปลว่าลูกจ้างได้รับโทษตามคำพิพากษาจำคุกและคดีถึงในขณะที่เป็นลูกจ้างนะครับถ้าพ้นจากความเป็นลูกจ้างแล้ว ก็เป็นอีกคนละเรื่องไม่เกี่ยวกัน นะครับนี่คือตัวอย่างเนาะ ดังนั้น เคลียร์ความเข้าใจ ในเรื่องนี้หน่อยเพราะผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะ ยังเข้าใจไม่ครบถ้วนนะครับ